สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารชุดหนึ่งเอ่อที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นเหมือนบันทึกและก็บทเรียนจากการประชุมสำคัญที่สปปลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง
ค่ะ
เนื้อหาหลักๆเนี่ยว่าด้วยบทบาทของสมาชิกรัฐสภา ในเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆเลยก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน กับแนวคิดรัฐสภาที่เปิดกว้างครับ
อืม ค่ะ
ลองมาดูกันนะครับว่าเอกสารชุดนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ชวนให้เราเอ่อมาคุยกันบ้าง
ค่ะ คือเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนนี่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการพัฒนาการเมือง การบริหารจัดการที่ดีในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย
ครับผม
การที่ประชาชนรู้สึกว่าเออเขาเป็นเจ้าของ เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ความไว้วางใจ นโยบายที่ตอบโจทย์แล้วก็ความยั่งยืนระยะยาวด้วยค่ะ
อือหือ
เอกสารที่เราจะคุยกันวันนี้ก็ให้ภาพความพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้ ในระดับภูมิภาคอาเซียนเรานี่แหละค่ะ น่าสนใจมาก การประชุมนี้นะคะมีชื่อเต็มๆตามเอกสารเลยก็คือ กองประชุมรัฐสภาที่เปิดกว้าง และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อการบริหารคุ้มครองที่กลมรวม และตอบสนอง
โอ้โห ชื่อยาวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ถ้าแปลแบบเอ่อไม่เป็นทางการนะคะ ก็ประมาณว่าการประชุมรัฐสภาที่เปิดกว้าง และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อการบริหารคุ้มครองที่ครอบคลุมและตอบสนองค่ะ
ครับผม
จัดเมื่อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปปลาวค่ะ
ฟังจากชื่อก็ชัดเจนเลยนะครับว่า เน้นเรื่องเปิดกว้างมีส่วนร่วมโดยตรงเลย แล้วใครเป็นเอ่อโต้โผหลักในการจัดงานนี้ครับ ดูเหมือนจะเป็นงานระดับภูมิภาคเลย
ใช่ค่ะ เป็นความร่วมมือจากหลายฝ่ายเลย มีประธานร่วมทั้ง สาม ท่านเนี่ยค่ะ
สามท่านเลยเหรอครับ
ค่ะ คือท่านสัญญาประเสริฐท่านนี้ตำแหน่งสำคัญเลย เป็นประธานกรรมาธิการการต่างประเทศของสภาแห่งชาติลาว แล้วก็ยังเป็นประธานคณะผู้แทนสภาแห่งชาติลาว ในสมัชชารัฐสภาประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส หรือ เอ พี เอฟ ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
อีกสองท่านก็คือท่านคาโลยานโคเลฟ อันนี้เป็นผู้แทนจาก โอ ไอ เอฟ หรือองค์การระหว่างประเทศของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส
ครับ โอ ไอ เอฟ นี่เอง
ใช่ค่ะ องค์กรนี้เขาก็ส่งเสริมความร่วมมือหลายด้านรวมถึงธรรมาภิบาลด้วย แล้วก็อีกท่านคือท่านยีจานปราสนา ผู้แทนจากศูนย์รัฐสภาอาเซียนหรือ พี ซี Asia ค่ะ
พี ซี Asia นี่ก็คุ้นๆชื่ออยู่ครับ
ค่ะ หน่วยงานนี้เขามุ่งเสริมสร้างศักยภาพรัฐสภาในอาเซียนโดยเฉพาะเลย การมีองค์กรเหล่านี้มาร่วมจัดก็สะท้อนว่าเขาพยายามเชื่อมโยงประเด็นนี้เข้ากับมาตรฐานแล้วก็ความร่วมมือระดับสากลระดับภูมิภาคด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ การมี โอ ไอ เอฟ กับ พี ซี Asia เข้ามาด้วยนี่ เสริมน้ำหนักได้เยอะเลย แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องภายในสปปลาวจริง ๆ แต่เป็นวาระที่ภูมิภาคสนใจ
ใช่ค่ะ
แล้วมีใครจากประเทศอื่นมาร่วมอีกบ้างครับ นอกจากเจ้าภาพกับองค์กรเหล่านี้
ก็มีผู้แทนจากรัฐสภาประเทศเพื่อนบ้านเราค่ะ มาแลกเปลี่ยนกัน มีทั้งกัมพูชา ไทย แล้วก็เวียดนาม
อ๋อ มากันหลายประเทศเลย
ค่ะ แล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้แทนจากองค์กรระหว่างประเทศอื่น ๆ ที่ทำงานด้านนี้โดยตรงด้วย การรวมตัวกันแบบนี้ก็เป็นโอกาสดีมาก ๆ ค่ะ ที่ได้แลกเปลี่ยนมุมมอง ประสบการณ์ที่หลากหลายอะ
น่าสนใจครับ รวมตัวกันทั้งนักการเมือง คนทำงานผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศแบบนี้ วัตถุประสงค์หลัก ๆ ที่เขาตั้งไว้คืออะไรครับ ต้องการให้เกิดผลอะไรเป็นพิเศษไหม
วัตถุประสงค์หลัก ๆ เลยนะคะ ตามเอกสารคือ เป็นเวทีสำหรับปรึกษาหารือ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเข้มข้นเลย
ครับ
แต่คำที่สำคัญมาก ๆ ที่เขาเน้นย้ำคือการถอดบทเรียนซึ่งกันและกันค่ะ
ถอดบทเรียน
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับบทบาทแล้วก็แนวทางปฏิบัติของสมาชิกรัฐสภา ในการส่งเสริมเรื่องสำคัญสองเรื่อง เรื่องแรกคือการมีส่วนร่วมของประชาชน หรือ public participation
ครับผม
แล้วก็เรื่องที่ สอง คือแนวคิดเรื่องรัฐสภาที่เปิดกว้าง หรือ Open Parliament ค่ะ อันนี้เป็นแนวคิดที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลกเลยนะคะ
Open Parliament
ค่ะ หมายถึงรัฐสภาที่โปร่งใส เข้าถึงง่าย แล้วก็เปิดรับการมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆ ค่ะ
การถอดบทเรียนนี้ฟังดูน่าสนใจนะครับ คือมันไม่ใช่แค่มานั่งฟังบรรยายเฉยๆสินะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเอาประสบการณ์จริงมาแชร์กัน ว่าแต่ละที่ลองทำอะไรไปแล้วบ้าง ในการทำให้รัฐสภาเปิดกว้างขึ้น หรือส่งเสริมให้คนมีส่วนร่วมมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ
ผลเป็นไงเจออุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเรียนรู้อะไรจากความสำเร็จหรือเออความล้มเหลวนั้นๆ
ใช่ค่ะ เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ซึ่งมีค่ามากเลย นอกจากนั้นนะคะวัตถุประสงค์ยังรวมถึงการรับฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ตรง แล้วก็ที่สำคัญคือแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด หรือ best practices ระหว่างสสด้วยกันเองด้วย
อ๋อ คือเรียนรู้จากเพื่อนร่วมอาชีพในประเทศอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าเป็นการเรียนรู้สองทางเลย ทั้งจากทฤษฎี หลักการจากผู้เชี่ยวชาญ และก็จากภาคปฏิบัติจริงของเพื่อนสสด้วยกันเอง
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเป้าหมายหนึ่งที่น่าสนใจคือการเน้นย้ำความสำคัญของการเสริมสร้างความร่วมมือ แล้วก็การปฏิบัติตามพันธกรณีในฐานะสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศ อย่าง เอ พี เอฟ อย่างต่อเนื่อง
อืม
อันนี้ก็แสดงให้เห็นความพยายามที่จะยกระดับมาตรฐานการทำงานของรัฐสภา ให้สอดคล้องกับหลักการสากลมากขึ้น แล้วก็รวมถึงการสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับสภาพการแล้วก็แนวโน้ม ทั้งในระดับภูมิภาคระดับโลก ที่กำลังผลักดันให้รัฐสภาต้องเปิดกว้าง แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือไม่ได้มองแค่เรื่องในประเทศตัวเอง แต่พยายามมองภาพใหญ่ มองทิศทางของโลกในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในการประชุมมีคำกล่าวหรือประเด็นไหนที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ จากเอกสารที่บันทึกไว้
มีคำกล่าวเปิดที่น่าสนใจมากค่ะ จากท่านสัญญาประเสริฐที่เป็นประธานร่วม ท่านย้ำถึงภารกิจพื้นฐานแต่สำคัญมากของรัฐสภา
ครับ
นั่นคือการเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง แล้วก็หน้าที่ในการสร้างความมั่นคงให้กับรากฐานของประชาธิปไตย
อืม รากฐานประชาธิปไตย
ค่ะ ซึ่งท่านมองว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐสภา มีคุณลักษณะสำคัญ สาม อย่าง คือ การเปิดกว้าง openness การมีส่วนร่วม participation แล้วก็การตอบสนอง responsiveness ต่อความต้องการประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ
การเป็นตัวแทนของประชาชนนี่เป็นหลักการพื้นฐานเลยนะครับ แต่การจะทำให้เกิดขึ้นจริงได้ ต้องอาศัย สาม อย่างนี้ การเปิดกว้าง การมีส่วนร่วม และการตอบสนองนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วมีประเด็นไหนที่ท่านเน้นเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีประเด็นที่ท่านเน้นย้ำแล้วใช้คำว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ภาษาอังกฤษคือ the utmost importance
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ นั่นคือการเสริมสร้างและรักษาความไว้วางใจหรือ building and maintaining trust ระหว่างผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งกับประชาชน
ความไว้วางใจ
ใช่ค่ะ การเน้นคำว่าไว้วางใจเป็นหัวใจหลักนี่น่าสนใจมาก มันชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสภากับประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องกลไกทางกฎหมาย แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น ความรู้สึกผูกพันด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ การใช้คำว่าสิ่งสำคัญที่สุดนี่ แสดงว่ามองเรื่องความไว้วางใจนี่เป็นแบบรากฐานของทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วท่านยังพูดต่อในประเด็นที่ผมว่าเอ่อทรงพลังมากเลย ท่านบอกว่า การมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง การที่ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้สะดวก แล้วก็การที่ประชาชนได้ร่วมตัดสินใจในประเด็นที่เกี่ยวกับชีวิตเขาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่หลักการสวยๆ ในทางทฤษฎี หรือเป็นแค่ทางเลือก option ของการปกครองประชาธิปไตยนะ
อืม
แต่ท่านยกระดับมันขึ้นไปเป็นเงื่อนไขที่จำเป็น necessary condition เลยทีเดียวสำหรับการบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือ สันติภาพ ความมั่นคง แล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืน
โห การเชื่อมโยงตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ
จากเรื่องกระบวนการทางการเมืองภายใน ไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมระดับใหญ่ อย่างสันติภาพ ความมั่นคง การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย การมองว่าการมีส่วนร่วมไม่ใช่แค่ เรื่องดีที่ควรทำแต่เป็นสิ่งที่ต้องมีเพื่อให้สังคมโดยรวมเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงสงบสุข
อืม
อันนี้เป็นการให้ความหมายให้ความสำคัญ กับการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับที่สูงมาก แสดงให้เห็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่า ถ้าประชาชนรู้สึกว่าเสียงเขาไม่มีความหมาย หรือเขาถูกกีดกันออกจากการตัดสินใจเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง ความไม่พอใจ แล้วก็บ่อนทำลายเสถียรภาพระยะยาวได้เลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่า เรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองในสภาจริง ๆ นะครับ แต่มันส่งผลกระทบต่อโครงสร้าง ต่อความเป็นไปของสังคมทั้งระบบเลย
ใช่เลยค่ะ
การประชุมครั้งนี้ก็เลยเหมือนเป็น ความพยายามที่จะหาแนวทางร่วมกันในภูมิภาค เพื่อให้เงื่อนไขที่จำเป็นที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงให้ได้
ถูกต้องค่ะ การประชุมนี้ก็เลยเปรียบเหมือนเอ่อห้องทดลองทางความคิด แล้วก็เป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อหาวิธีการที่สร้างสรรค์ มีประสิทธิภาพ ในการส่งเสริมแนวคิดรัฐสภาเปิดกว้าง การมีส่วนร่วมของประชาชน ให้มันหยั่งรากลึกในบริบทของแต่ละประเทศในอาเซียน
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ย่อมมีความท้าทายที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วค่ะ
น่าติดตามมากครับว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรในทางปฏิบัติบ้าง ทีนี้อยากจะลองเจาะจงไปที่สปปลาวหน่อยครับ ในฐานะเจ้าภาพแล้วก็ผู้ขับเคลื่อนการประชุมครั้งนี้
ค่ะ
เอกสารได้ระบุถึงตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับ ว่าสภาแห่งชาติลาวเอง เขาได้ทำอะไรไปบ้างเพื่อส่งเสริมเรื่องการเปิดกว้างการมีส่วนรวมที่ว่านี้
ในเอกสารมีการกล่าวถึงความพยายามของสภาแห่งชาติลาวนะคะ ในการขยายช่องทางการสื่อสารกับประชาชน
อ๋อครับ
โดยระบุว่าได้มีการใช้ประโยชน์จากสื่อหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งสื่อดั้งเดิมอย่างโทรทัศน์ วิทยุ แล้วก็ที่น่าสนใจคือการเน้นย้ำถึงการใช้เวทีดิจิทัลหรือ digital platforms ต่างๆ ด้วยค่ะ
เท่า
ค่ะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้การอภิปรายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสภา รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับร่างกฎหมาย หรือกฎหมายที่ประกาศใช้แล้วเนี่ย มันเข้าถึงประชาชนในวงกว้างได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ การนำเทคโนโลยีโดยเฉพาะแพลตฟอร์มดิจิทัลเข้ามาช่วยนี่ เป็นทิศทางที่หลาย ๆ ประเทศก็กำลังทำกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
มันช่วยทลายข้อจำกัดทางกายภาพทางเวลาทำให้ประชาชนที่อาจจะอยู่ห่างไกล หรือไม่สะดวกติดตามช่องทางเดิม ๆ สามารถเข้าถึงข้อมูลสภาได้ง่ายขึ้น
อืม
อย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูล ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเปิดกว้างเลย
ใช่ค่ะ การทำให้ข้อมูลเข้าถึงง่าย หรือ accessibility เนี่ย เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของแนวคิด Open Parliament แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะเอ่อเป็นแค่ก้าวแรก ๆ เท่านั้นนะคะ
ครับ
คือการมีข้อมูลอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอที่จะนำไปสู่การมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงได้เสมอไป เอกสารเองก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเวทีดิจิทัลที่ว่านี้มีลักษณะยังไง มีการเปิดให้ประชาชนแสดงความเห็นโต้ตอบได้มากน้อยแค่ไหน หรือมีกลไกอื่นอีกที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในมิติอื่น ๆ นอกเหนือจากการเผยแพร่ข้อมูลค่ะ
นั่นสิครับ การให้ข้อมูลเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การจะทำให้ข้อมูลนั้นนำไปสู่การที่ประชาชนรู้สึกว่า ตัวเองมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ หรือเสียงของเขามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงได้จริงเนี่ย อาจจะต้องมีกลไกอื่น ๆ ประกอบด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นความท้าทายต่อไป
แล้วในการประชุมมีพูดถึงตัวอย่างจากประเทศอื่นบ้างไหมครับ ในส่วนของการถอดบทเรียนที่เราคุยกันตอนต้น
เอ่อเอกสารที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวอย่างของประเทศอื่น ๆ ที่นำเสนอในที่ประชุมเท่าไหร่
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่จะเน้นที่ภาพรวม วัตถุประสงค์คำกล่าวสำคัญ รวมถึงตัวอย่างของสปปลาวที่เล่าไปเมื่อกี้ค่ะ
ครับผม
แต่ก็พอจะอนุมานได้ว่าเวทีแลกเปลี่ยนนั้น ก็น่าจะมีการนำเสนอแนวทางปฏิบัติที่หลากหลาย จากทั้งกัมพูชา ไทย เวียดนาม ซึ่งแต่ละประเทศก็คงมีบริบท มีระดับการพัฒนาเรื่องนี้ที่ต่างกันไปทำให้เกิดการเรียนรู้ข้ามพรมแดนได้ค่ะ
เข้าใจครับ เสียดายเล็กน้อยที่ไม่มีรายละเอียดตรงนั้น แต่ก็พอเห็นภาพรวมแล้วครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นลองมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกเอกสารเกี่ยวกับการประชุมที่สปปลาวครั้งนี้กันหน่อยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ ประเด็นแรกที่ชัดเจนมาก ๆ คือ การประชุมครั้งนี้เป็นการตอกย้ำ แล้วก็ให้ความสำคัญอย่างสูงเลย กับแนวคิดรัฐสภาที่เปิดกว้าง และการมีส่วนร่วมของประชาชนในบริบทของภูมิภาคอาเซียน
ครับ
โดยมองว่าไม่ใช่แค่เรื่องภายในประเทศ แต่เป็นวาระที่ต้องอาศัยความร่วมมือ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
ประเด็นที่ สอง ที่ผมว่าโดดเด่นมาก คือการให้ความสำคัญกับความไว้วางใจระหว่างสภากับประชาชน ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ ต้องค่ะ และประเด็นที่ สาม คือ เราเห็นตัวอย่างความพยายามในทางปฏิบัติ อย่างกรณีสปปลาว ที่นำเทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลมาใช้ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงข้อมูลสภาให้กับประชาชน
ครับ
ซึ่งก็สะท้อนถึงความพยายามที่จะทำให้หลักการเรื่องความโปร่งใส การเปิดกว้างเกิดขึ้นจริง แม้ว่าอาจจะยังเป็นก้าวแรก ๆ ก็ตามค่ะ
การได้เห็นความพยายามเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเน้นย้ำหลักการสำคัญ หรือการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ ก็ถือเป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะครับ แสดงให้เห็นว่ามีความตระหนักถึงความสำคัญ ของการทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติเชื่อมโยง แล้วก็ตอบสนองต่อประชาชนมากขึ้น
ใช่ค่ะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างประเทศแบบนี้มีคุณค่ามาก เพราะอย่างน้อยที่สุดมันช่วยสร้างความตระหนักรู้ สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เปิดมุมมองให้เห็นว่ามีแนวทางปฏิบัติที่เป็นไปได้หลากหลาย
ครับ
แต่ละประเทศก็สามารถนำบทเรียน ประสบการณ์ หรือแม้กระทั่งความท้าทายที่ประเทศอื่นเจอไปปรับใช้ หรือหาทางป้องกันให้เหมาะกับบริบทตัวเองได้ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกใหม่ทั้งหมดค่ะ
จริงด้วยครับ ทีนี้เมื่อมองไปข้างหน้า โดยเฉพาะจากตัวอย่างสปปลาวที่ใช้ช่องทางดิจิทัลเผยแพร่ข้อมูล ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีในการเพิ่มการเข้าถึงข้อมูลอย่างที่ว่านะครับ
ค่ะ
แต่มันก็อาจทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า
คำถามนั้นก็คือ การเข้าถึงข้อมูลที่มากขึ้นผ่านช่องทางดิจิทัลเหล่านี้เนี่ย มันจะนำไปสู่ขั้นต่อไปของการมีส่วนร่วมได้ยังไง
ครับ มันจะหยุดอยู่แค่การเป็นผู้รับข้อมูล หรือ information recipient หรือว่าจะสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ร่วมปรึกษาหารือ consultation partner หรือไกลกว่านั้นคือผู้ร่วมตัดสินใจ decision making collaborator ได้จริงหรือเปล่า
อื ม ประเด็นน่าคิดเลยค่ะ ค่ะ การเปลี่ยนผ่านจากการสื่อสารทางเดียว ไปสู่การมีปฏิสัมพันธ์สองทางที่มีความหมายจริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยอะไรเพิ่มเติมบ้าง ทั้งในแง่ของเทคโนโลยี กลไกสนับสนุน หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมทางการเมือง
ใช่เลย
แล้วเราจะวัดผลความสำเร็จของการมีส่วนร่วม ที่ไม่ใช่แค่จำนวนการเข้าชม หรือการกดไลค์ แต่การมีส่วนร่วมที่นำไปสู่การปรับปรุงนโยบาย หรือกฎหมายได้ยังไง
โห
นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายไม่ใช่แค่สำหรับสปปลาวนะคะ แต่สำหรับรัฐสภาทั่วโลกเลยที่กำลังมุ่งหน้าสู่ความเป็น Open Parliament มากขึ้นค่ะ